สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำกับข้าว2อย่างให้ดูจ้า ทำกับข้าวก็จะมีปลาจาระเม็ดนึ่งนะคะ นึ่งปลาจาระเม็ดจ้า นึ่ง เต้าเจี้ยวแล้วก็บ๊วยนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยจ้า วันนี้นำเสนอปลา นึ่งปลาจาระเม็ดโอเคนะคะ เราก่อนอื่นเรามาทำซอสก่อนจ้า ก่อนที่เราจะไปนึ่งนะคะ เรามาทำซอสก่อนจ้า เต้าเจี้ยว วันนี้จะนึ่งเต้าเจี้ยวนะคะ เต้าเจี้ยวกับบ๊วย ใส่เต้าเจี้ยวเข้าไป ใส่แค่ช้อนเดียวพอนะคะ เพราะว่ามันจะเค็ม ใส่ช้อนเดียวพอ จากนั้นตามด้วยพริกไทย พริกไทย พอประมาณ น้ำตาล1ช้อน น้ำตาลทราย1ช้อนนะคะ ซีอิ๊ว1ช้อนพอ เพราะว่าเต้าเจี้ยวมันจะเค็มนะคะ ใส่ซีอิ๊วแค่ช้อนเดียวพอ ตามด้วยน้ำมันงานิดหน่อย น้ำมันงานิดหน่อยนะคะ น้ำมันงานิดหน่อย โอเค จากนั้นก็คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ พอคนทุกอย่างให้เข้ากันแล้วเราก็จะมาราดเข้าไปในตัวปลานะคะ ราดเข้าไปในตัวปลาเลยจ้า ราดเข้าไปในตัวปลานะคะ โอเค จากนั้นเราจะใส่ขิง ขิงแว่น เราจะซอยขิงเข้าไปนะคะ ซอยขิงใส่ขิงเข้าไป ใส่ขิงเข้าไปนะคะ ใส่ขิง จากนั้นเรามาใส่บ๊วย บ๊วย เรามาหั่นบ๊วยก่อนนะคะ อันนี้เป็นบ๊วยนะคะ บ๊วยเป็นเม็ดๆนะคะ บ๊วยที่เขามากินเล่นหรือว่าเขาจะมาเป็นกับแกล้มนะคะ บ๊วย อันนี้เป็นบ๊วยดองนะคะ บ๊วยดองนะคะ เราจะมาหั่นนะคะ ใส่2เม็ดพอ ใส่2เม็ดนะคะ หั่นก่อน ส่วนเม็ดมันแล้วก็ใส่ไปในท้องปลานะคะ เม็ดมันเราใส่ไปในท้องปลา โอเค เม็ดมันเราใส่ไปในท้องปลานะคะ โอเค เม็ดมันก็ใส่ไปในท้องปลา จากนั้นเราจะมาซอยนะคะ มาซอยก่อน ปลาจาระเม็ดนึ่ง เต้าเจี้ยว แล้วก็บ๊วย โอเคนะคะ จากนั้นแล้วก็โรยใส่เข้าไปในนี้นะคะ โรยเข้าไปในนี้นะคะ ในตัวปลานะคะ มันจะออกเค็มๆ เปรี้ยวๆ โอเค แต่ทีนี้เราจะเอาไปนึ่ง เอาไปนึ่งประมาณสัก 7-8 นาทีนะคะ นึ่งค่ะ เอาไปนึ่งจ้ะ นึ่ง 7-8 นาทีประมาณนี้นะคะ ปะจ้า น้ำเดือดแล้วนะคะ เราใส่ลงไปนึ่ง 7-8 นาทีประมาณนี้นะคะ โอเค มาจ้า สุกแล้วนะคะ โอเค สุกแล้ว สุกแล้ว สุกแล้วนะคะ โรยต้นหอมลงไป ต้นหอม ตามด้วยผักชี เดี๋ยวเรามาทำน้ำมันร้อนๆแล้วก็ราดลงไปนะคะ ทำน้ำมันร้อนๆแล้วก็ราดลงไปจ้า โอเค เทน้ำออกก่อน น้ำก่อนนะคะ ทำน้ำมันร้อนๆแล้วก็ราดลงไป โอเค โอเค น้ำมันร้อนแล้วนะคะ เราจะราดเข้าไปในตัวปลานะคะ ราดพอประมาณนะคะ ราดพอประมาณ ราดพอประมาณ โอเค ได้แล้ว ได้แล้ว เสร็จแล้วจ้ากับข้าวหนึ่งอย่าง มาผัดผักต่อเลยจ้า โอเค มาผัดผักเลยจ้า ผัดบวบจีนนะคะ บวบจีนจ้า ผัดบวบจีนกับกุ้ง ใส่กระเทียมเข้าไป ใส่กระเทียม ใส่กุ้งเข้าไปจ้า ใส่กุ้งนะคะ ผัดง่ายๆจ้าวันนี้นะคะ ใส่บวบกับพริกหวานลงไปจ้ะ โอเค ใส่บวบกับพริกหวานลงไปเลย ใส่พริกไทย พริกไทยพอประมาณ ผัดง่ายๆนะคะ เครื่องไม่มีอะไรยุ่งยากนะคะ ผัดง่ายๆจ้ะ ใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาลเข้าไป 1 ช้อน ใส่ซีอิ๊วนิดนึง ตามด้วยน้ำเปล่า ใส่น้ำเปล่าเข้าไปจ้า โอเค ผัดให้สุกเลยจ้า ปลาจ้าสุกแล้วนะคะ วันนี้นำเสนอกับข้าวง่ายๆจ้า กับข้าวบ้านๆนะคะ ข้าวบ้านๆจ้า กับข้าวบ้านๆกับข้าวง่ายๆจ้า วันนี้นำเสนอ โอเค กับข้าว 2 อย่างจ้าวันนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ